เดินดอกฟ้าเพลิง
ข้าวลงค่ะช่วงนี้ข้าวลงแต่ว่าไข่ขึ้น <laughs> ข้าวสารลงไข่ขึ้นราคา ข้าวลงแต่ว่ากลับแพงพี่น้อง เป็นตะอยากหัวเนาะ เคยได้ยินบ่จ้าสอบไอ้ข้าวสอบละแปดเก้าร้อยค่ะพี่น้อง จากเคยขายสอบละพันเจ็ดพันห้าพันสามพันสองพันเอ็ด ตอนนี้เหลือสอบละเก้าร้อยค่ะพี่น้อง เก้าร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทจ้า เอานั่นคือเอียงคือเป็นตะล่มแท้นี่แม่นี่แม่
คิว
มันคือเอียงจังซั่น
เป็น ขี้ก็ได้ ว่างหรือว่า เดี๋ยวมาแม่สองสอบนะ
เอาแบกไปก้อนขันบ่หนากันเด้มองว่างก็ว่างไปเด้แม่
เริ่มไปบ้านแล้ว
อันนั้นก็ว่างได้นั่นต้องว่างอ่ะ
สามสิบแถวละสิบมาละไม่ต้องปนกัน
เขามันสิลงอีกบ่เนี่ย
ครับเดี๋ยวแปดบาทกว่ามันอยู่ตรงนี้
คนขับรถนั่น <laughs> คนขับรถส่งเขานั่น <laughs>
อันนี้ต้องถามของแก
อันนี้แก้อย่างเดียวแมันบ่
ผู้มีหน้าที่ แกอย่างเดียว
อันนี้แก้เขาอย่างเดียว
เอ้ยบ่ผ่านหมดเลยทั้งที่ เบิ่งดูซองมึงดู เอ๊ะดึงกลับมาเออเอา ตั้งตรงดึงกลับมา เออเอาเสาใจอีกหน่อยนึง เออมันอยู่แล้ว
อันนั้นก็ว่างได้อันว่างๆนั่นก็ว่างได้
เออเลี้ยงฝนตก แล้วมันดึงสองนี่หรอมันกับพังบึ้มบึ้มบึ้มกันเลย โอ้ยเข่าที่สิบสองไปเรียนว่าหน่อย
เนาะ
เอ็มมาลีของกูใดโอ้ของมันยังหยัด ตัวนี้แค่สามสิบมันละ
พระเจ้าของเขาจะยัดบ่
พอเจ้าน้ำเงินของน้องหาน
บุเคมึงเห็นไอ้คนติดข้างโอเค
เนี่ยเอาเจ้าผักกาดนะมาลงกับนุ่มนิ่ม
เค กูติดข้างนี่ เออยัด
เออหมุนหมุนเนี่ยแล้วนกจอกกินของเรา เออเจ้ามาไว้หลังเลยของมันยังหยัด
ยังมีเขาตัดเนาะ
มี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 ไงกับมีหน่อยบ่คนจะจำไม่ได้หรอก
น้อยยักสอบน้อยยักสอบ
บ่รู้บ่รู้เอาลงตามที่คอยบอกมันคอยจำไว้แล้วไม่เจ้ารถซี่ย่างคุณ ห่าย่างหกย่าง
โอ้ยคนเรื่องหัวผสมดิ
เออน้ำหนักที่หานะมาลด เอามาสามสิบสอบแล้วก็นุ่มนิ่มที่หาสิบสอบดึงมาอีก
ว่ากัน
เอาไปเลือกคุณ เออ มันจะบอกว่า นี่คือกระจกมันแตกเลย ดึงออกแล้วก็มางานคนให้ขางมัน
เอ้ยตัวอะไรนี่
อย่าให้เกินนะ เดี๋ยวมันอยากจะไม่ได้ เสียงว่าขาดสองเออเข้าไปงั้นขาดสองขาดสาม เห็นเอาว่าสองสามเห็นไป สองสอง
ขาดสองสอบหนึ่งหนึ่งสอบหนึ่ง
เออลงนี่เขาไปยังเห็นแล้ว ที่เกียร์ได้ยังไม่ใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ยก็ประคออีกแบบ